สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมากินผลไม้ดองกันนะคะ กินให้อร่อยแซ่บๆไปเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะใส่น้ำจิ้ม เอ่อ ลงไปในผลไม้ดอง เพื่อเพิ่มความอร่อย เพิ่มความนัวนะคะ น้ำจิ้มเยอะๆเลยค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ ใส่หมดเลย อร่อยแน่ค่ะงานนี้ ผลไม้ดองร้านนี้อร่อยมากนะคะ เริ่มแรกชิ้นนี้ค่ะ มะม่วงค่ะ อืม กรุบกรอบมากๆค่ะ เพิ่มกับน้ำจิ้มที่ลงตัวนะคะ ทำน้ำจิ้มกะปิแล้วก็น้ำจิ้มแบบพริกเกลือ เข้มข้นมากสุดๆไปเลยค่ะ นี่ค่ะ มะยมดอง มะยมดองอร่อยนะคะ กินมาหลายร้านแล้วค่ะ มีร้านนี้ค่ะ ลงตัวแล้วก็อร่อยมาก อันนี้มะม่วงลูกเล็กๆค่ะ แซ่บมากเลยค่ะ มันกินเพลินๆให้หายอยากพวกผลไม้เปรี้ยวๆได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ พุทราดองลูกโตๆค่ะ กัดลงไปคำแรกกรอบมากค่ะ ดูเนื้อเนื้อข้างในค่ะ รสชาติดีทีเดียวนะคะ น้ำจิ้มเขาแซ่บมากเลยค่ะ แต่ไม่ได้ใส่ผงชูรสนะคะ สไตล์ฉัน confirm ค่ะ อืม วันนี้มะม่วงค่ะ อันใหญ่มาก ใครเห็นน้ำลายสอเลยค่ะ อย่าเพิ่งน้ำลายไหลกันนะคะ ดูสไตล์ฉันกินก่อนแล้วกันค่ะ วันไหนเพื่อนๆว่างก็แวะซื้อมากินนะคะ หรือให้สไตล์ฉันส่งให้ก็ได้นะคะ วันนี้เราก็จะกินแบบสบายๆนะคะ อร่อยค่ะ ตอนนี้อยากบอกว่าต่อมน้ำลายน้ำลายเริ่มไหลออกมาแล้วค่ะ แสดงว่ามันอร่อยมากค่ะ เราต้องจิ้มน้ำพริกพริกเกลือเยอะๆค่ะ แบบนี้นะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามก็ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ